นอกจากบ้านหมาแล้วเรายังแย่งสระว่ายน้ำหมาอีก
ใช่แล้วฝนตกแล้ว
ฝนตกมามืดครึ้มขนาดนี้
ไม่ได้นะเรายังไม่เสร็จนะ
เดี๋ยวฝน
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ได้ บ้านเดี๋ยวโดนพายุบ้านใครจะโดนพายุโอ้ยเราโชคดีนะที่เรามีบ้าน
ใช่ใช่เอาพ่อมาเร็ว
ไว้หลบฝนโอ้ยไม่งั้นเราแย่เลย
เนี่ยค่ะลูกบ้านใหม่ที่แม่ทำให้
บ้าน
ชอบไหมคะ
นี่ทำอะไรครับแม่ปูเป้
ทำบ้านให้เราสองคนอยู่ค่ะ
บ้านแม่ปูเป้คนเดียวมั้ง
ไม่ค่ะตอนนี้นะคะครั้งที่แล้วที่ทำบ้านให้เฌอแตมอยู่นะปรากฏว่าเฌอแตมชอบมากแม่ก็เลยจะมาทำบ้านให้พวกเราอยู่กันทั้ง3คนเลยทีนี้
โหก็ต้องจัดสไตล์บ้านใหม่สิครับเนี่ย
ใช่แล้วครั้งนี้นะคะเรามีคอนเซปต์ชื่อว่า บ้านน้อยในป่าใหญ่
ป่าใหญ่ของเรา
ป่าใหญ่แล้วนี่บ้าน
มีบ้านน้อยของเรา
ก็จะเป็นสไตล์สวนสวน
โอ้โห
บ้านในสวนสวนในบ้านอย่างนี้
นี่เอาอะไรมาบ้างครับเนี่ย
นี่นะคะเราจะเน้นความต้นไม้ดอกไม้พอทำเสร็จนะเราก็จะอยู่จะกินจะนอนกันตรงนี้เลย
ออกแนวคาเฟ่มากดูสิ
หรือเราจะเปลี่ยนเป็นคาเฟ่ดี
ตอนนี้หมาได้ย้ายไปอยู่ในบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วพวกเราก็มายึดบ้านหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มาเข้าบ้าน ใช่เราทำเรื่อง ย้ายบ้านแลกบ้านกันเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปขอบ้านเลขที่ด้วย
ตั้งซะหน่อยนี่เป็นไง
ราวกับคาเฟ่น้อยๆ โอ้โห
ทำไงอะตั้งไม่ได้
มีป้าย
ตั้งไม่ได้ตั้งไม่ได้ค่ะทุกคน อ่ะ
วันดีคืนดีป้ายนี่ก็จะหล่นลงมาทับหัวเราได้นะ
<laughs> โอ้จริงด้วยอ่ะ
อ๋
โอ้
อแขวนอยู่โอ้โห
สวยงาม
ฉลาด เฮ้ยโอ้โห
พลาดไม่ได้ค่ะ
มีธงราวด้วย
เราต้องมีธงราวค่ะเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ
มันไม่ใช่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนกับโรงลิเกแล้วนะตอนนี้
ไม่ใช่มันคือบ้านในสวน
บ้านในสวนไร่ธงเนี้ย
ในวันที่มีปาร์ตี้
อ๋อในวันที่มีปาร์ตี้แล้วในวันที่มีฝนจะตกด้วยนะครับ
ทำไงดีฝนจะตก มันอย่าเพิ่งตกนะ
ฝนตกทำไงครับปาร์ตี้เราจะมีไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ฝนตกไม่ได้
ท้องฟ้าร้องครืนครานครืนคราน
อยู่ดีๆร้องได้ยังไงอ่ะไม่ได้นะ
เริ่มสวยแล้วอะ
สวยสิเดี๋ยวนะคะตอนนี้เป็นแค่ภายนอกนะเดี๋ยวเราต้องปูพรม
โหสวยงาม
สวยงามตอนนี้นะดูภายนอกนะคะนี่ก็จะเป็นแบบบ้านสวนมีปาร์ตี้มาดูด้านข้างมีดอกไม้ ฟรุ้งฟริ้งมากเลยที่นี้นะคะสิ่งที่แม่เตรียมมาอีกนะ ต่อไปนะคะจะเป็นพรม ตอนนี้เป็นพื้นเสื่ออยู่นะคะเดี๋ยวแม่จะปูพรมให้สวยขึ้นกว่านี้อีก
วิเฌอแตมทำอะไรเหรอครับเนี่ย
ฉีดต้นไม้ค่ะ
โหต้นไม้คงสดชื่นนะดูเลยนะครับในรถแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห อ๋อมันคือพัดลมที่มีไอ้น้ำแบบนี้โอ้ โหสุดยอดเดี๋ยวได้ชุ่มฉ่ำแน่
รู้ไหมคะว่าหมากลัวมาก
อันเนี้ยเหรอ
หมากลัว
แบบนั้นเลยเหรอ
มันต้องกระโดดแบบ
เดี๋ยวเฌอแตมเล่นเป็นหมาแล้วเดี๋ยวพ่อเล่นเป็นเฌอแตมกลัวไงโอ้ดีได้ดีได้ดีได้
มัน
ดีได้ดีได้ดีได้
ใช้มีดแล้วมันก็วิ่งหนี
โอ้โห ดูไฮโซขึ้นมาเลย
ใช่
โอ้โหเหมือนขนมหวานมากเลย
ผมน่ารักมากอ่ะ
โอ้โห
ยังไม่พอขนหมอนเข้ามาเฌอแตมช่วยแม่หยิบหมอนในลูกหมอนในรถอะมา
อะไร
เราจะมาอยู่นี่กันนะคืนนี้
โยนเข้าไป สวยงาม
ตอนนี้ห้องนอนเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ทำห้องกินข้าว
พรมนี้พอใส่เข้าไปแล้วดูฟุ้งฟิงมากเลยอ่ะ
ใช่ดูแบบว่าอลังการขึ้นมากเลย
เดี๋ยวเฮียนจะทำ action เดี๋ยวแม่ยืนสวยๆนะ
ในส่วนของห้องนอนเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ทีนี้มาถึงโต๊ะกินข้าวห้องกินข้าว หน้าห้องนอน ทางนี้อยู่กันหลายคนต้องพัดลมตัวใหญ่พัดลมตัวเล็กไม่พอแล้ว
เหรอ
ถ้าจะมาอยู่กันอย่างนี้ติดแอร์กันจริงๆจังๆเลยนะฮะ
ดีไหมเฌอแตมติดแอร์บ้านหมาเลยดีไหม
ดีค่ะถ้าเราไม่อยู่แล้วหมาคงจะสบายใจน่าดู
ใช่เราก็ได้ติดแอร์ไว้ให้หมาไง
ให้หมามาช่วยจ่ายค่าไฟสิ <laughs>
จริงๆแม่มีอันนี้อันนี้เป็นธงราวรูปดาวใช่ไหมหรือพอแล้วดี
ทำไมไม่มีสายที่มันแบบว่า
พอแล้วแค่นี้ก็เตรงเตรงเตรงเต
ฟรุ้งฟริ้งมาก ไม่มันไม่ได้
แม่ก็ติด
รง
เตงแล้ว
ยาวมานี่ไง
โอ้โห
ติดเถอะงั้นนะเฮ้ยเอ้ามันไม่ได้ยาวเป็นห้อยๆอ่ะ
มันไม่ได้ลาว
มันไม่ใช่เป็นไฟราวมันไม่ใช่
มันเป็นธงร่วง
มันเป็นดาวดาวเป็นดวงดวงอ่ะ
ไม่
ส่งดาวมาให้แม่เดี๋ยวอ่ะแล้วจะได้เสร็จเราจะได้เดี๋ยวไม่ทันนอนคืนนี้
ไม่ทันฝนจะมาด้วย
ใกล้เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราจะอยู่บ้านใหม่กันแล้วนะคะบ้านเล็กในบ้านใหญ่อะค่ะ
เป็นบ้านใหม่ในบ้านเก่าของเรา
โอเคนะ
โอ้สวยงาม
น้อยไปไหม หรือใช้ได้แล้ว
มีสระว่ายน้ำไหมครับแม่ปูเป้
สระว่ายน้ำเหรอเอาไหมเอาปะ
บ้านเราต้องมีสระว่ายน้ำ
เอาใช่ไหมเดี๋ยวไปเอามาให้
โอ้โหมาแล้วครับสระว่ายน้ำ
เป็นไง
นี่ก็แย่งสระว่ายน้ำหมา
ใช่
นอกจากบ้านหมาแล้วเรายังแย่งสระว่ายน้ำหมาอีก
ใช่แล้วเรารักกัน
โอ้โห
โครงการเรารักกันแชร์ลิงกันแบ่งกัน
นี่เดี๋ยวเราก็จะมีสระว่ายน้ำหน้าบ้าน
นี่แม่
อะไรคะ
พูดถึงอย่างนี้แล้วเราจะทำ เราอยู่เลย
โอ้โหเฌอแตมอยากทำเป็นโรงแรมเลยอะโย
โอ้โห
โรงแรมหมา
เฌอแตมอยากต่อยอดทำโรงแรมหมาเลยอะ
โอ้โห
ทำเลยได้ไหม
ทำโรงแรมหมาเลยไหม
เราจะเอาหมาที่ไหนมานอนโรงแรมโอ้โห
ตรงนี้
เราจะเอาหมาที่ไหนมานอนโรงแรมอะเฌอแตม
ก็ เอาหมาแฟนคลับไหม
หมาแฟนคลับ
แล้วเฌอแตม แฟนคลับ แล้วก็แล้วเฌอแตมจะให้
มีหมาแฟนคลับมาเล่น
มานอนโรงแรมเราคิดคืนละเท่าไหร่
มันนอนโรงแรมวันยักษ์20 บาท
10 บาท
10 บาทโอ้โห
ถ้า มาอยู่ ถ้ามาอยู่10 วัน100 บาท
โอ้โห10 วัน100 บาทพ่อทำแล้วพ่อกลัวรวยอะเฌอแตมไม่ไหวอะ <laughs> กลัวรวย
20อ่ะ
20 บาทโอเค
30อ่ะ
โอ้คงรวยมากเลยอะ
งั้น100อ่ะ
เออ
ได้ เราทำ
1,000 อ่ะเราเล่น100ใช่ไหม
โรงแรมหมาชื่ออะไรดี
Lemon and Lemmy
Lemon and Lemmy Hotel
แบบเดี๋ยวเอาพี่มันนี่แบบฝึกหมาให้เป็นแคชเชียร์เลยไหม คุณครับคุณต้องเป็นแคชเชียร์
ให้หมานั่งเก็บตังค์
ให้เลมอนเป็นแคชเชียร์แล้วเลมี่เป็นแม่บ้านแม่ไปทำความสะอาดโรงแรมเอา
เออ
โอ้โหความสะอาดโรงแรม
ไหม
น่าความสะอาดถ้าทำความสะอาดโรงแรมพอมาน่าจะคิดว่าพังอ่ะ
เออจริง เออจริงจริงจริง
แต่ว่าไปโรงแรมเราก็น่านอนนะดูสินี่สระว่ายน้ำ
ว่ายน
มันคือ
มี
้ำ
สระว่ายน้ำที่เล็กมากที่สุดในโลกค่ะ
bubble
มี bubble มีล็อบบี้นะคะตรงนี้เป็นล็อบบี้ไว้ทานอาหารมันเป็นล็อบบี้แบบ
เออ
อาหารเล็กๆน้อยๆ
พอมาถึงปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมีแบบว่า welcome drink ให้ตรงนี้
welcome drink
แล้วความจริงคือ
welcome drink เป็นอะไรดี
น้ำหมา
น้ำหมา
น้ำหมา อะไร ว่าก้อนนี้มันโผล่ทำหมาน้ำหมา
ตอนแรกแม่ทำเป็นบ้านให้คนอยู่นะเราจะมาอยู่ที่จะแต่ให้หมาอยู่แล้วใช่ไหมสแตมไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำค่ะ
ไม่
เดี๋ยวลงได้เลย
ไม่ค่ะฉันไม่ลง
หรือจะให้แม่ลง
วันนี้จะไม่อยากเปียกค่ะ
ไม่อยากเปียกค่ะสแตม
ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่นี่แหละลงไปเลยเปียก
ไม่
เดี๋ยวพ่อว่าเราจะเปียกกันหมดแล้วพ่อดู <laughs> ท่าทางแล้วถ้าไม่รีบทำเราจะเปียกกันหมดทุกคน
นั่นน่ะสิโยโย่เห็นนกตัวนั้นไหม บนสายไฟอ่ะ
เออ
เมื่อกี้มันเกาะอยู่ตรงนี้
เออ
แล้วมันก็มองบ้านเรามันมองบ้านหมาเนี่ย
เออ เออ
มองอยู่เลย
มันอยากจะอยู่
ใช่สงสัยจะอยากอยู่
หรือเราจะทำให้กลายเป็นบ้านนกแล้วล่ะคน
มอนมี่เห่าอะไรอ่ะ อ๋อมีคนจูงหมาผ่าน
ตอนนี้กลายเป็นบ้านหมาตอนนี้กลายเป็นบ้านนก
กลายเป็นบ้านนกแหละ
แมคโดนัลล์
โหอาหารเต็มเลยครับเฌอแตม้
โค กกับกล้วยหอม ช็อกโกแลต
บ้านน้อยในป่าใหญ่จะเป็นบ้านน้อยในป่าฝนแล้วสแตมหลบหลบหลบแม่จัดให้
โค้ก กับ ปาร์ตี้ กับบ็อกกี้กับเล
โหอาหารพอไหมลูก
ไม่พอค่ะ
ไม่พอค่ะ
ไม่พอ ทำไงอะ
เดี๋ยวจะนำไปเอาอาหารมา
เร็วเฌอแตมเราต้องรีบหาอาหารก่อนที่ฝนจะตก โอ้โหนี่เก็บอาหารป่า
หวาน
เก็บลูกทับทิม โอ้โหไหนลูกอะไร โอ้เอานี่ไปกินเลยอะใส่ที่บ้านเอ้ยนี่พ่อเห็นสตรอเบอรี่อยู่ลูกนึงตรงนี้ด้วย เอาไหมสตรอเบอรี่
ไม่เอา
<laughs> นี่ไงมีสตรอเบอรี่ด้วยลูก
ไม่เอาฉันจะเอาผักชี
เอาแค่ทับทิมพอนะ ไป
เรามีอะไรจะบอกนะทุกคน
อร่อยดี
ฝนตกแล้ว
ฝนตก
ฝนตกแล้วเราก็จะทำต่อไปเราอุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยขนาดนี้เราจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้
มามืดครึ้มขนาดนี้
ไม่ได้นะเรายังไม่เสร็จนะ
เดี๋ยวฝน
อันนี้จัดอาหารนี่เรามีพายด้วยนะเอามาพายบางผลไม้ แฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ย ฝนตกจริงๆ
ก็ตกอะสิก็บอกว่าตกอะสิ
ฝนตกแล้ว
แย่แล้วครับ
ตกมาเลย
ตก
ตกมา
ตกมาเลย
เลย ตกมาเลย
ตกมาเลย
แย่แล้วครับแม่ปูเป้
ว้ายยังไม่ทันไรเลยอ่ะ ยังไม่ได้เล่นน้ำที่สระน้ำเลยอ่ะ
ทำ
แม่เล่นกลางสายฝน
แม่ปู เอาแม่ปูเป้รีบกินมีอาหารอะไรกินบ้างครับวันนี้
เอาทับทิมไปกิน
เฌอแตมอยากกินทับทิมกินเลยลูก
อาทิตย์
กินเค้กก่อนกินเค้กกินเค้กเฌอแตมฝนตกฝนตกแตมกินเค้กแล้ว
ฝนตกฝนตก
กินเค้กแล้ว
เร็วฝนตกเราต้องรีบเข้าไปหลบในบ้านแล้ว
เฮ้ยทุกคน
อาหารเก็บอาหาร
แตมเข้าบ้านฝนตก
อาหารกินแค่คำเดียวเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน
ฝนตกเยอะ
ฉันจะเล่นฝนต่อฉันจะเข้าบ้าน
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ได้ บ้านเดี๋ยวโดนพายุบ้านใครจะโดนพายุ
เดี๋ยวมันถล่มบ้านก่อนแหละ
แย่แล้ว
เราจะอยู่กลางสายฝนกันทุกคน
แม่เข้าไปหลบในบ้านแล้ว เร็ว
โอ้เยสโอ้เยส
โอ้ย
ฝนตกจริงอ่ะเม็ดใหญ่ด้วย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหเดี๋ยว
โอ้โห
โอ๊ย เปียกแล้วหลบในบ้านแล้ว
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เปียก
โอ้ยโอ้ยเราโชคดีนะที่เรามีบ้าน
ใช่ใช่เอาพ่อเข้ามาเร็ว
ไว้หลบฝนโอ้ไม่งั้นเราแย่เลย
โอ้สบายไหมอ่ะ
โอ้โห สบายเลยอ่ะ
อิ่มพอดีเลยอ่ะเมื่อกี้อิ่ม พอดีเลยอิ่มข้าวเราเข้าบ้านนอนอ่ะเนี่ยค่ะลูกบ้านใหม่ที่แม่ทำให้
เออ บ้าน
ชอบไหมคะ
ชอบ
ดูสิมีคิตตี้นะฮะอะไรครับ
ดอกไม้ดอกไม้ตก
ไว้เลย
นี่นะคะบ้านเรามีกระถางดอกไม้ด้วย
เออ
เดี๋ยวเราขอไปดูฝนก่อนเพราะเราลืมทับทิม
แบบทับทิมอ่ะ
เราลืมทับทิม
เข้ามาอยู่ในบ้านอันอบอุ่นของพวกเรา
ถอดรองเท้าสิคะเข้าบ้านต้องถอดรองเท้าค่ะ
ฝน ตกของจริงอ่ะ
เออ
เมื่อกี้นึกว่าเอฟเฟกต์
อะไรนะ
เอฟเฟกต์
แหมช่องเราถึงกับทำเอฟเฟกต์ฝนตกเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยมันตกของจริงนะดูอันนี้สิ
ก็ใช่สิตกจริงๆเฌอแตมนึกว่าแม่จ้างรถฝนเทียมมาแบบยิงฝนทำวิดีโอเหรอเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนตรงนี้กันนะคะอ่ะพ่อจะนอนตรงไหน
เออ พ่อเนี่ยนอนตรงเนี้ยที่พ่อพิงอยู่เนี่ย
อ่ะงั้นแม่นอน
พ่อขอใช้หมอนคิตตี้เนี่ยนะ
อ่ะมาแม่
ฉันนอนบนตักแม่
อ่ะแม่นอนอันนี้
เออ
ฉันนอนบน
นอน
เฌอแตมนอนอะโวคาโดไหม
ไม่เอาฉันจะนอนบนตักแม่
นอน ดูฝนกัน
อ่ะได้
เอ้ยอากาศดีฝนตก
อ่ะ
เฮ้ยหมาเราก็ไม่ได้ลำบากหรอกนะหลังที่เรามาน่อนดูนี้แล้วเราว่ามันก็โอ
ใช
ก็เพราะว่าเราทำไง
เคนะ
แต่กลางคืนเขาก็นอนมีความสุขกันแม่ย่องมาดูว่า
เรา
เออ
ส่วนใหญ่
ต้องอยากไปดูหมาว่าเป็นไง
เลมี่อาจจะนอนฝั่งนี้เลมอนอาจจะนอนฝั่งนี้ส่วนใหญ่อ่ะเฮ้ยแต่จะบอกว่าพรมนี้มันเข้ากับบ้านนี้มากเลยอ่ะ
อ่า อืมใช่
เดี๋ยวฉันไปต้องไปดูหมาเลยแล้ว
คือ ปูไว้ให้หมาอยู่เลยไหม
เอ้า <laughs> ไปเราจะตามไปไหน
เฌอแตมกลับมา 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 แล้วทำไมเฌอแตมสนใจหมามากกว่าเราล่ะ
หูอุตส่าห์มีสระว่ายน้ำยังไม่ได้เล่นน้ำเลยครับ
ไม่ได้เราต้องเล่นน้ำเพราะว่าเราทำทุกอย่างเราเหนื่อยเราต้องใช้ทุกอย่างที่เราทำเฌอแตมเรามาเล่นน้ำกันเถอะ
ฮะ เออ มา
ไม่ฉันไม่เข้า
<laughs>
ฉันไม่เล่นน้ำเดี๋ยวฉันจะกินอาหารดางกลางสายฝน
ผมแม่ปูเป้จะเล่นน้ำ
งั้นแม่เล่นน้ำละไม่มีใครเล่นน้ำก็
โอ้โห
ฉันจะดูแม่เล่นน้ำดีกว่า
โอ้โห
ตู้
โอ้โห
มลงเล่นน้
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
มัน work นะโย เรามานอนสปาได้นะ
โอ้โหมีสระว่ายน้ำหน้าบ้าน
อ่าง
บ้านมาแม่ปูเป้สบายแล้ว
เราก็มีสระว่ายน้ำหันไปเราก็มีลูกที่ปาร์ตี้อยู่กลางสายฝนนะ
เออ
ข้างหลังก็มีห้องนอน
โอ้โห
ชอบวิดีโอแบบนี้กันไหมคะถ้าชอบนะคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยวันนี้นะเสียดายฝนตกซะก่อนนะไม่งั้นแม่จะเล่นอะไรให้ดูอีกหลายอย่างเลยนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าไม่มีฝนฟ้าสว่างสว่างใสๆนะเรามาทำอะไรสนุกๆกันอีกวันนี้พวกเราไปกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ